กินวิตามินเสริมอาหารเสริมต่อเนื่องนานๆจะทำให้ตับไตพังจริงไหม สวัสดีค่ะ หญิงเจ้าของเพจ Nudinar.Wellness นะคะ และ Nutraceutical Expert ค่ะ ผู้มีประสบการณ์การทานอาหารเสริมและวิตามินนะคะ เป็นโภชนะบำบัดมาตลอด สิบ กว่าปีค่ะ และหญิงตั้งใจนะคะ จะนำความรู้จากที่ได้เรียนมานะคะ จากคอร์สหลักสูตรโภชนาการอาหารศาสตร์ กับนักกำหนดอาหารนะคะ ขึ้นวิชาชีพจากสมาคมนักกำหนดอาหารสหรัฐอเมริกาค่ะ กินวิตามินเสริมอาหารเสริมต่อเนื่องนานๆจะมีผลต่อตับไตจริงไหมวันนี้หญิงจะมาแชร์ข้อมูลให้ฟังนะคะ บางคนนะคะก็อาจจะชอบซื้อวิตามินเดี่ยวๆนะคะ ที่เอ่ออย่างเป็นวิตามินกระปุกอย่างเช่น astaxanthin นะคะ วิตามินดี primrose นะคะ grapeseed pine bark อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเนี่ยต่อหนึ่งกระปุกเนี่ยหรือต่อหนึ่งแคปซูลเนี่ยเขาก็จะบรรจุเป็น max dose นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเวลามากินรวมๆกันนะก็อาจจะเยอะไปต่อการทานหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งตรงนี้หญิงก็จะไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวิตามินที่เรากินรวมๆกันเป็นกำมือเนี่ยบางทีปริมาณมันสูงไปนะคะ ต่อการทานในหนึ่งครั้งค่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยหรือว่าทานต่อเนื่องระยะยาวๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพนะคะ วิตามินบางตัวหรือสมุนไพรบางตัวเนี่ยอาจจะทานระยะยาวไม่ได้นะคะ ยังไงอาจจะต้องศึกษานิดนึงนะคะ เพราะว่าสมุนไพรบางตัวเนี่ยอาจจะมีผลต่อตับไตด้วยนะคะ หญิงก็มีข้อแนะนำค่ะ ก็คืออยากจะให้ทานวิตามินนะคะที่เป็นสูตรนะคะที่รวมสารอาหารหลากหลายนะคะในหนึ่งซองหรือว่าในหนึ่งแคปซูลจะดีกว่านะคะ แล้วก็ผ่านปริมาณตามที่อย.ไทยกำหนดนะคะ ให้ทานต่อวันด้วยนะคะ ส่วนตัวหญิงเองเนี่ยหญิงก็ทานวิตามินเสริมอาหารเสริมนะคะมาตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบเก้า นะคะ จนตอนนี้อายุ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ถ้ารวมระยะเวลาการทานวิตามินเสริมอาหารเสริมเนี่ยก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วหญิงก็มีการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ มีตรวจค่าตับไตนะคะ สุขภาพโดยรวมค่าตับไตก็เป็นปกติดีค่ะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ หญิงก็ทานวิตามินเสริมอาหารเสริมทุกวันค่ะ ส่วนปีก็ทุกวันนี้ก็มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงค่ะ สรุปนะคะ การทานวิตามินเสริมอาหารเสริมต่อเนื่องนานๆทำให้ตับไตพังจริงหรือเปล่า อันนี้นะคะก็จะต้องดูเรื่องของประเภทของวิตามินนะคะ แล้วก็ปริมาณของวิตามินด้วยนะคะ ว่ามีปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็เป็นประเภทที่สามารถทานต่อเนื่องได้นานๆหรือเปล่านะคะ เพื่อที่เราจะสามารถทานวิตามินเสริมอาหารเสริมนะคะ ได้อย่างปลอดภัยในทุกๆวันด้วยค่ะ
ถ้าคุณชอบข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและผิวพรรณเพื่อการชะลอวัยชะลอโรคหญิงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหญิงในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ผิวสวยสุขภาพดีดูอ่อนกว่าวัยคุณสร้างได้ยิ่งเริ่มต้นดูแลตัวเองก่อนยิ่งได้เปรียบสวัสดีค่ะ